Vlad and Niki.
อรุณสวัสดิ์นักเรียน วันนี้เรามีเพื่อนใหม่
ฮะ เฮ้หวัดดี ฉันชื่อคริส
ไปหาที่นั่งเถอะ
โอเคฮะ อี สมุดโน้ตของเธอดูดีจังเลย ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ เฮ้ดูนี่สิ ฮะเฮ้ย
Science.
นำเสนอโครงการวิทยาศาสตร์ของเธอซะ โอ้ นั่นอะไรน่ะ
เจ้านี่ก็คือหุ่นจำลองร่างกายอวัยวะของคนเราฮะ
แสดงลำไส้ให้เราดูสิ
อ๋อได้เลยครับ
โอ้ อะไรคือท้องล่ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้ฮะ เรียบร้อยครับผมคนรวยฉลาดอยู่แล้วล่ะ
เอาละไหม เธอผิดไปหมดเลย
เฮ้ย
ใครต่อ
หนูค่ะหนู
ว้าว อะไรนะอารีนา
เจ้านี่ก็คือภูเขาไฟลาวาค่ะ
โอเคอารีนาน่าประทับใจ
เอ๊ะทำไมมันถึงไม่ปะทุล่ะ
โอ้ บางทีอาจจะลาวาน้อยกว่านี้หน่อย ครั้งต่อไป
โอเคค่ะ
โอเคคริส ตาเธอ
โอเคครับ นี่ครับ
ว้าว
เจ้านี่ก็คือวัฏจักรของน้ำฮะ
มันทำงานยังไง
ดูสิครับ มันเป็นน้ำอยู่ดีๆ แล้วมันก็ระเหยด้วยพลังของแสงอาทิตย์จนก่อเกิดกลายเป็นเมฆ
เกิดอะไรขึ้นกับเมฆ
มันเรียกว่าน้ำฝนนะฮะ ตกลงมาเป็นน้ำครับ
เยี่ยมเลยคริส มันเป็นงานที่มหัศจรรย์ ขอบคุณเธอมากๆ
ครับ
ดีมากเด็กๆ สำหรับโครงการของเธอ นั่นคือทั้งหมดของวันนี้
เฮ้ยทุกคนมีใครอยากจะมาเล่นกับฉันนะเปล่าทีนะแต่ว่าฉันยุ่งนี่นายไปเล่นกับฉันไหมอ๋อได้เลยไปเล่นบาสเกตบอลได้เลยจะไหม เฮ้ย คุณลุงฮะคุณลุงฮะสวัสดีฮะ
โอ้คริสไง วันของเธอเป็นไงบ้าง
ทุกคนมีสมุดแล้วก็ปากกาสวยๆทั้งนั้นเลยฮะผมอยากมีมั่ง
ขอโทษนะคริส เราไม่มีเงินมากพอ และฉันต้องทำงาน
คุณลุงอ่ะ
English.
สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์คริส สวัสด
ดี
ี
คริสดูนี่สิพ่อฉันซื้อมาใหม่แล้วก็นี่ด้วยโอ้คริสดูแหวนของฉันสิ ขอดูใกล้ๆหน่อยดิไม่ให้หรอก เอา
โอเคละเด็กๆมาเริ่มวิชาภาษาอังกฤษกันไมเคิลเริ่มจากเธอไปที่กระดาน
โอเคครับ
เอา marker ไปไหม คำของเธอไหมคือกระดาษ
รู้แล้ว เรียบร้อย
มันไม่ถูก
โถ่
อารีนาตาเธอ
ค่ะโอเค
โอเคอารีนาคำของเธอคือคุณหมอ
โอเคค่ะอ๋อ เรียบร้อยค่ะ
เอาล่ะอารีนามันไม่ถูก
โถ่เอ้ยใครจะสนล่ะ
โอเคคริสตาเธอ
ครับ
คำของเธอคือปริศนา
ฮัสโซ่ได้ค่ะ
ดีมากคริสมันถูกต้อง
ขอบคุณครับคุณครู show off
ข้าภาษาอังกฤษจบแล้วเจอกันพรุ่งนี้บาย
คุณลุงฮะคุณลุงฮะดูสิฮะผมได้ A ด้วยฮะ
ว้าวคริส
แต่เพื่อนผมมันมีกระเป๋าสวยๆทั้งนั้นเลยผมอยากมีมั่งอะคุณลุง
ฉันไม่มีเงินซื้อมันคริสขอโทษด้วยและฉันมีงานต้องทำ
โธ่เฮ้ย
Mathematics.
โอเคเด็กๆสำหรับเธอและสำหรับเธอไหม
อ๋อ แบบนี้ง่ายมากเลย
ได้เวลาแล้ว โอ้ เด็กๆหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วนะทำเสร็จพอดีเลย
มาดูกันคริสเธอควรได้
อะ
A บวก มาดูผลสอบของเธอกันเถอะโอ้ไม่มันว่างเปล่า
โอ้ย
ฉันต้องการเจอผู้ปกครองของเธอพรุ่งนี้
โอ้ยไม่นะ
โอเคอารีนาตาเธอแล้ว
ครูให้เวลาหนูไม่พออ่ะ
แต่เธอมีเวลามากพอสำหรับโทรศัพท์ของเธอ
โธ่เอ้ย
เจอเธอพรุ่งนี้
เย้
พร้อมผู้ปกครองของเธอ
อะไรกันล่ะเนี่ย
นั่งลงไมเคิล
แม่น่ะรู้ข่าวจากครูเลยนะ
เกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่ดีของลูก
หนูน่ะทำเกรดไม่ดี
งั้นลูกจะถูกทำโทษ
เอามือถือมาเลยแม่จะไม่ให้เล่นอีกต่อไปแล้ว
โอ้ยโอเคค่ะ โอเคก็ได้ ขอโทษค่ะแม่
ขอโทษครับพ่อ
คุณลุงฮะคุณลุงฮะผมได้
เอาไง
A บวกอีกแล้วฮะ
เก่งมากคริสฉันทำงานหนักมากและฉันก็มีของขวัญให้เธอ
ขอบคุณครับคุณลุง
และอีกอันนี่ก็ของเธอด้วย
เย้ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณลุง
ด้วยความยินดีบาย
Test date.
โอ้ เฮ้ย โอ้ โอ้ยนี่คริสขอยืมหน่อยนะได้ดิ
เจ๋ง
โอ้ขอบใจมากเลยนะที่แบ่งอะไม่เป็นไร ฉันขอยืมสมุดของ นานหน่อยได้ได้สิได้อยู่แล้วใจนะไม่เป็นไรหรอก
โอเคแล้วเด็กๆสวัสดีนะทุกคน
สวัสดีครับ
เรามีการสอบ final หมดเวลา พวกเธอทำได้ดีมากเก่งมากคริสดีมาก
ของพวกนี้มันทำให้เราเสียสมาธิสุดๆใช่แล้วอย่ามัวแต่เล่นเกมแล้วก็เล่นโทรศัพท์นะ
คริสแม่มีสถานที่พิเศษและน่าสนใจให้ลูก เย้ ไปกันเถอะ โชคดีนะคริส อย่าลืมล้างมือของลูกล่ะ
ล้างมือของผมเหรอโอเค มันไม่ได้ผล
แค่ดูไปรอบๆ
โอ้ ผมเห็นอะไรบางอย่าง ว้าว โอ้อยู่นี่ไง มันไม่ได้ผล
คริสมันไม่ใช่กุญแจที่ถูกอันอย่ายอมแพ้และหาต่อไป
โอเคครับ นั่นอะไรนะ อาฮะ ว้าว เจอกุญแจแล้ว
โอ้คริสนั่นไม่ใช่สำหรับขยะลูกต้องจัดเรียงลูกบอลพวกนี้โอ้ย
แม่ครับ
เร็วเข้า
ประตูเปิดออกแล้วเครื่องซักผ้าเหรอ อะไรอยู่ข้างหลังประตูนั่นไปตรวจสอบกันอ๋อแม่ครับ
ไงคริสหากุญแจ
โอเคครับอาจอยู่ตรงนี้ กุญแจอยู่ไหน ไม่มีกุญแจตรงนี้ไปที่ต่อไปกันเถอะ ว้าว ว้าว ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่ประตูนั้นที่นี่ ผมเจอกุญแจแล้วเปิดประตูอยู่ไปกันเถอะ
คริสไปทางนี้แม่คิดว่า
ไปทางซ้าย
อ่าฮะเจอกันคริส
ฮะ ผมแข็งแรงจัง ไปกันเถอะ อ่าฮะผมแข็งแรงจัง
คริสขับเร็วขึ้น
โอ้ดีเปิดประตูอยู่
ดีมากทางนี้
เย้ห้องต่อไป ลูกบาศก์เยอะจัง โอ้โอ้นกค้อนกุญแจโอเค
คริสใช้เทป
นี่คือกุญแจ โอเค เอ๊ะโอเคมาต่อท่อกัน เย้
คริสใช้จินตนาการของลูกและต่อท่อให้ถูกต้อง
โอเค ผมทำเสร็จแล้ว
โอเคไหนลองสิ
โอเคครับแม่
ลูกมีโอ้โอ้โอ้หยุดลองอีกอัน
โอ้ อุ๊บ เย้ ไม่ใช่อันนั้น ผมเจอกุญแจแล้ว โอ้ไปกันเถอะ แม่ครับช่วยผมหน่อยผมอยู่ตรงนี้
โอ้คริสลูกต้องรวบรวมตัวต่อ และทำลายกำแพง
โอเคครับแม่ ไปกันเถอะ ง่ายมาก
Okay.
ผมพร้อมแล้ว ไปกันเถอะ
เร็วขึ้น โอเค ไป มาสิคริสเก่งมากไปกันเถอะมาสิไปกันเถอะ
การผจญภัยครั้งใหม่รอเราอยู่ไปกันเถอะครับแม่